สวัสดีค่ะ วันนี้น้องอู๋มอิ๋มก็จะของเล่นอยู่ในเซเว่นค่ะ
ใช่เซเว่นเหรอ ไม่ใช่ซื้อตามท้องตลาดหรอคะ
ใช่ค่ะ
ไปดูกันเลย
นี่นะคะคือว่าร้านเรา
เอาน้ำลูกเนาะลูกเนาะ
มือ
ถึงแล้วจ้า
เกือบ
นี่ใครเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ไปเมื่อไหร่ อยู่ก็อยู่ในได้เงิน
น้องเกลลินค่ะ
ตายแล้ว
ฮะ
อยู่ไปเมื่อไหร่
ก็เอานี่ว่าดังๆฮะ
ค่ะ ไหนคะแม่ค้าจ๋านี่ค่ะตะกร้า
เอามา เอาเยอะเลย
ดูดูตุ๊กตาน่ารักมากเลย โอ้ ของเล่น โอ้
แล้วก็เต่าแล้วก็พอ
โอ้พอจ้า นี่จ้ากี่บาทไม่เอารองเท้าเหรอคะ
รองเท้าเหรอคะ
คู่เดียวพอ โอเค อ่ะ
เอาบางนี้ครับเอามาน้ำนี่
พอดี 400 มากค่ะ
ลายเอาไป
400 ค่ะ
สิบดอก
นี่เล่นอยู่เอาไว้ใส่
พอได้นั่งไป